สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีข่าวมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ สรุปมติครม.โครงการต่างๆของรัฐบาล สวัสดิการจากท่านโฆษกสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นติดตามรับฟังกันได้ค่ะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆ ข้อมูลดีๆของโครงการรัฐบาลตอนต่อไปนะคะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็ ต้องขอไปนะฮะที่ช้านิดหนึ่ง ไปเรื่องแรกเลยนะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็มีข้อสั่งการนะครับแล้วก็คำปรารภของท่านนะครับเรื่องแรกเป็นเรื่องของหนี้ครู ปัญหาหนี้ของครูนะครับซึ่ง วันนี้ท่านนายกติดตามความก้าวหน้านะครับในการแก้ไขปัญหานะครับแล้วก็ได้มอบหมายให้กับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดำเนินการนะครับซึ่งวันนี้ก็เป็นที่น่าพอใจนะครับมี การแก้ปัญหาที่เป็นรูปธรรมแล้วแล้วก็มีต้นแบบชัดเจนนะครับ รวมไปถึงการแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนด้วยท่านนายกก็ได้สั่งการให้ ศึกษาแนวทางในการแก้ปัญหาให้กับทุกกลุ่มนะครับแล้วก็ ดำเนินการต่างๆให้เป็นรูปธรรมชัดเจนนะครับ เรื่องที่สองเรื่องโควิดนะครับ นายกได้กำชับให้ หน่วยงานนะครับชี้แจงทำความเข้าใจกับประชาชนนะครับอย่าประมาท และก็ต้องคอยเตือนและก็การป้องกันตนเองนะครับแม้ว่าโอมิครอนสายพันธุ์ โควิดสายพันธุ์โอมิครอนนะครับจะมีอันตรายน้อยอัตราการติดเชื้อสูงแต่อัตราการเสียชีวิตไม่ได้สูงตามไปด้วยนะครับ ก็ยังคงกำชับให้กระทรวงสาธารณสุขนะครับรณรงค์ในการฉีดวัคซีนให้ครบ2เข็มและก็ให้เร่งในการฉีดเข็มบูสเตอร์นะครับ รวมไปถึงในเรื่องของให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับสุ่มตรวจ ATK ให้มีมาตรฐานนะครับแล้วก็เร่งดำเนินการตรวจของปลอมนะครับแล้วก็ดำเนินการจับกุมนะครับแล้วก็ช่วยดูแลราคา ATK ให้เหมาะสมนะครับเพราะว่า ประชาชนเนี่ย อาจจะเป็นการช่วยลดภาระของพี่น้องประชาชนนะครับ เรื่องต่อไปนะครับในเรื่องของการชี้แจงญัตติการอภิปรายทั่วไปนะครับ นายกกำชับครม.นะครับให้มีการเตรียมความพร้อมในการตอบคำถามและชี้แจงในญัตติอภิปรายทั่วไปเพื่อซักถามข้อเท็จจริงหรือเสนอแนะปัญหาต่อคณะรัฐมนตรี โดยไม่มีการลงมตินะครับตามมาตรา 152 นะครับของรัฐธรรมนูญในช่วงวันที่ 18 17 18 กุมภาพันธ์นี้ โดย นายกจะเป็นผู้ที่กล่าวเปิดในแต่ละประเด็นซักถามนะครับเพราะรู้หลักการทั้งหมดส่วนรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง จะเป็นผู้ให้รายละเอียดเพราะกระทรวงเป็นผู้ปฏิบัตินะครับ ท่านนายกยังย้ำว่าแม้จะไม่มีการลงมติแต่อยากจะให้สื่อสารชี้แจงไปยังทั้งภายในและภายนอกสภาสร้างความเข้าใจให้กับประชาชนชี้ให้เห็นว่าปัญหาอยู่ตรงไหนและรัฐบาลแก้ไขอย่างไรนะครับ ไปดูในเรื่องของมติคณะรัฐมนตรีที่สำคัญนะครับ เรื่องแรกนะครับ คณะรัฐมนตรีเห็นชอบร่างกฎกระทรวงกำหนดพิกัดอัตราภาษีสรรพสามิต ในการลดภาษีน้ำมันเป็นระยะเวลา 3 เดือนตั้งแต่วันที่กฎกระทรวงมีผลบังคับใช้จนถึงวันที่ 20 พฤษภาคม 2565 โดยสาระสำคัญนะครับเป็นการปรับลดอัตราภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซล และน้ำมันอื่นๆที่คล้ายกันนะครับทำให้โครงสร้างราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลปรับลดประมาณ 3 บาทต่อลิตร แตกต่างกันตามแต่ละประเภท และหลังจากครบ 3 เดือนก็จะปรับสู่ราคาเดิมนะครับเป็นการบรรเทาความเดือดร้อน ของประชาชนนะครับผ่านราคาขายปลีกน้ำมันในประเทศที่ลดลงโดยตรงนะครับ รวมถึงจะส่งผลให้ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคลดลงตามไปด้วย โดยกระทรวงการคลังคาดว่าการดำเนินการดังกล่าวนะครับ จะทำให้ภาครัฐสูญเสียรายได้ประมาณ 5,700 ล้านบาทต่อเดือนนะครับ เป็นระยะเวลา 3 เดือนก็จะสูญเสียรายได้ประมาณ 17,100 ล้านบาทนะครับ แต่ก็จะเป็นการช่วยให้เศรษฐกิจของประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องอุตสาหกรรมการผลิตการเกษตรการท่องเที่ยวและการบริการ ได้รับความช่วยเหลือในช่วงที่ประเทศยังเผชิญกับสถานการณ์โควิด -19 อยู่นะครับ เรื่องที่2นะครับ คณะรัฐมนตรีเห็นชอบขับเคลื่อนการดำเนินงานส่งเสริมยานยนต์ไฟฟ้า มุ่งผลักดันให้ไทยเป็นฐานการผลิต EV สู่ความเป็นดีทรอยต์แห่งเอเชียนะครับ โดยมีมาตรการ ทั้งมาตรการทางภาษีและไม่ใช่ภาษีนะครับเพื่อให้ราคารถยนต์และรถจักรยานยนต์ประเภทรถไฟฟ้าแบตเตอรี่สามารถแข่งขันกับรถประเภททั่วไปได้ ส่งเสริมให้เกิดการผลิตและการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศเป็นไปตามเป้าหมายการผลิตและการใช้ยานยนต์ไร้มลพิษ โดยในช่วง 2 ปีแรกนะครับปี 65 ถึง 66 จะให้ความสำคัญกับการสร้างแรงจูงใจให้เกิดการใช้รถยนต์ไฟฟ้าในประเทศอย่างกว้างขวางโดยเร็วครอบคลุมทั้งการนำเข้ารถยนต์ รถจักรยานยนต์ไฟฟ้าสำเร็จรูปทั้งคัน ยกเว้นหรือลดอากรนำเข้า ลดอัตราภาษีสรรพสามิต กรณีรถยนต์รถกระบะรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าที่ผลิตในประเทศ เพื่อสร้างแรงจูงใจและดึงดูดการลงทุนในอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าของผู้ประกอบการในไทย โดยในช่วง 2 ปีถัดมานะครับปี 67 และก็ 2568 จะให้ความสำคัญกับการส่งเสริมการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าที่ผลิตในประเทศเป็นหลัก โดยยกเว้นการยกเว้นลดอากรนำเข้ารถยนต์สำเร็จรูปทั้งคัน แต่ยังคงมาตรการลดภาษีอัตราภาษีสรรพสามิต เงินอุดหนุนตามเงื่อนไขที่ต้องกำหนดต่อไปซึ่งจะทำให้ต้นทุน รถไฟฟ้าสำเร็จรูปทั้งคันที่นำเข้า สูงกว่ารถยนต์นะครับรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าที่ผลิตในประเทศเพื่อรองรับแนวโน้มความต้องการยานยนต์ไฟฟ้าที่เพิ่มมากขึ้นต่อไป เรื่องที่3นะครับคณะรัฐมนตรีรับทราบร่างแผนปฏิบัติการด้านการควบคุมยาสูบแห่งชาติฉบับที่3นะครับพ.ศ. 2565 ถึง 2570 วัตถุประสงค์ก็เพื่อลดความชุกของการบริโภคยาสูบ ของประชากรและคุ้มครองสุขภาพประชาชนจากอันตรายจากควันบุหรี่ โดยแบ่งการดำเนินการภายใต้ 6 ยุทธศาสตร์โดยมีกรอบวงเงินจำนวน 498 ล้านบาทนะครับ ยุทธศาสตร์ที่1นะครับสร้างความเข้มแข็งและยกระดับขีดความสามารถ การควบคุมยาสูบของประเทศยุทธศาสตร์ที่2ป้องกันไม่ให้เกิดผู้เสพยาสูบรายใหม่และเฝ้าระวังธุรกิจยาสูบ ยุทธศาสตร์ที่3บำบัดรักษาผู้เสพให้เลิกใช้ยาสูบ ยุทธศาสตร์ที่4การควบคุมตรวจสอบเฝ้าระวังและเปิดเผยทำรายการส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์ยาสูบ ยุทธศาสตร์ที่5ทำสิ่งแวดล้อมให้ปลอดควันบุหรี่และก็ยุทธศาสตร์สุดท้ายนะครับยุทธศาสตร์ที่6มาตรการภาษีป้องกันและปราบปรามเพื่อควบคุมยาสูบ
มาต่อด้วยเรื่องการส่งเสริมการลงทุนในพลังงานสะอาดนะคะระหว่างกระทรวงพลังงานกับภาคเอกชนของประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะซึ่งเรื่องนี้ก็สอดคล้องกับนโยบายทางเศรษฐกิจ BCG ของประเทศไทยอยู่แล้ว วันนี้คณะรัฐมนตรีเห็นชอบร่างหนังสือแสดงเจตจำนงหรือว่า LOI นั่นเองนะคะสำหรับข้อริเริ่มความต้องการใช้พลังงานสะอาดระหว่างรัฐบาลไทยและภาคเอกชนของประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งในเบื้องต้นประกอบด้วยภาคเอกชน 19 บริษัทด้วยกันซึ่งคาดว่าการขับเคลื่อนในเรื่องนี้อาจจะนำไปสู่เม็ดลงทุนในประเทศไทยได้มากถึง 2,000 กว่าล้านเหรียญสหรัฐค่ะ การแสดงเจตจำนงของรัฐบาลไทยโดยกระทรวงพลังงานกับภาคเอกชนสหรัฐนี้ก็จะมีการลงนามในการประชุม ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 17 กุมภาพันธ์นะคะโดยกระทรวงพลังงานเป็นเจ้าภาพ สาระของหนังสือแสดงเจตจำนงนะคะจะเป็นความมุ่งมั่นร่วมกันของประเทศไทยและประเทศสหรัฐอเมริกาในการส่งเสริมการลงทุนสำหรับธุรกิจที่ทั้งสองประเทศให้ความสนใจโดยจะเป็นการใช้ศักยภาพในการจัดหาและใช้พลังงานสหรัฐในส่วนของสหรัฐเขาก็จะชักชวนนักลงทุนมาดำเนินธุรกิจในประเทศไทยและในส่วนของฝ่ายไทยก็จะอำนวยความสะดวกและสนับสนุนในเรื่องของการจัดหาพลังงานสะอาดสำหรับการดำเนินธุรกิจของสหรัฐนะคะภายใต้เงื่อนไขและข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้อง เป้าหมาย ของ การลงนามในครั้งนี้นะคะจะประกอบด้วยหลายเรื่องด้วยกันค่ะคือการผลักดันให้เกิดตลาดพลังงานสะอาดที่มีศักยภาพและสามารถแข่งขัน ด้านราคา การกำหนดนโยบายด้านพลังงานสะอาดให้มีความเหมาะสม การส่งเสริมระบบการรับรองสถานะด้านสิ่งแวดล้อมมาปรับใช้ในการซื้อขายพลังงานสะอาด และการสนับสนุนการพัฒนานโยบายและโครงสร้างพื้นฐานของด้านไฟฟ้าให้มีประสิทธิภาพและสามารถรองรับการผลิตและการใช้พลังงานสะอาดในประเทศไทยได้นะคะ ซึ่ง 19 บริษัทที่ให้ความสนใจนะคะ ตัวอย่างนะคะ บริษัท HP Apple Nike Johnson & Johnson นะคะ Dow Intercorporation Ralph and Lauren Corporation นะคะ แล้วก็ยังมีอีกหลายแห่งจนครบ 19 บริษัทค่ะ เรื่องที่2ค่ะ เป็นเรื่องของการดูแลครูและโรงเรียนเอกชนที่เปิดรับนักเรียนผู้มีความบกพร่องหรือว่ากลุ่มที่มีความพิการนั่นเองนะคะ โดยปัจจุบันนี้รัฐบาลเนี่ยได้ให้เงินอุดหนุนค่าใช้จ่ายรายบุคคลที่อุดหนุนให้แก่นักเรียนพิการในโรงเรียนเอกชน ซึ่งอัตราที่ให้ปัจจุบันนี้มันต่ำกว่าที่รัฐบาลอุดหนุนในโรงเรียนของรัฐที่ ให้แก่โรงเรียนที่ดูแลเด็กพิการนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ครม.ก็มีมติที่จะปรับเงินอุดหนุนรายบุคคลสำหรับนักเรียนพิการในโรงเรียนเอกชนให้สูงขึ้นเพื่อโรงเรียนและครูจะได้มีงบประมาณที่เหมาะสมเพียงพอในการดูแลเด็กพิการค่ะ ในส่วนนี้นะคะทางกระทรวงศึกษาธิการ ก็จะของบประมาณ ในปี 2566 เพิ่มเติมอีก 118 ล้านบาทค่ะ แบ่งเป็นให้แก่โรงเรียนเอกชนในระบบสามัญศึกษาจำนวน 106 ล้านบาท แล้วก็ประเภทอาชีวะจำนวน 12 ล้านบาทนะคะ ในส่วนอัตราที่ปรับเพิ่มขึ้นนะคะ ใน
จบไปแล้วนะคะกับคลิปเสียงบางส่วนสรุปมติครม.โครงการต่างๆของรัฐบาลสวัสดิการจากท่านโฆษกรัฐบาลนะคะขอบคุณทุกท่านมากค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ